สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC ทุกๆท่าน มาที่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะครับ มาเบิ่งโอ่งน้ำมนต์ของพระอาจารย์นะครับ ที่เพิ่นทำได้แล้วมื้อเช้านี่เพิ่นก็บอกมาเบิ่งอยู่นะครับ ก็สิเป็นตัวใดนั่นก็ไปเบิ่งกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย กำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปเบิ่งนำกันนะครับ ตามผมมานะครับ ครับ ก็นี่คืออ่างน้ำมนต์นะครับ ครับ ถ้าเห็นนะครับ ครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับนี่ ครับ ที่เป็นเลขแค่ไหนก็ให้ FC นะครับ เบิ่งนำกันนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ ครับ นี่ก็เป็นลักษณะนี้ครับนี่ ที่ถ่ายเห็นนะครับ ครับ เป็นเลขหยังครับ ครับ ด้านนี้ก็คิดว่าเป็นเลข 7 เลข 1 นะครับ ครับ หรือท่าน FC ที่เห็นเป็นตัวใดนะครับ แต่ว่าผมเห็นก็คือที่เป็นจังซั่นนะครับ ทางด้านนี้นะครับ ด้านนี้นี่เขาที่เป็นคล้ายๆเลข 3 นะครับ หรือที่จังใดก็ FC ก็เบิ่งๆนะครับ ครับ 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 เวียนมาเบิ่งหลายๆทางนะครับ ครับ ครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับ คือเห็นนี่นะครับนี่
มาดี
ที่เป็นเลขตัวใดนะครับ ก็แต่ชัดๆเจนนี่ก็ผมว่าเป็นเลข 7 เลข 1 นะครับ คันเบิ่งตรงนี้ก็ที่เป็นเลข 7 อีกนะครับ เลข 7 นะครับ ครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับนี่ ครับ เวียนมาหลายๆทางนะครับ ครับ ทั้งตัวนี้ ครับ ตัวนี้ของที่เป็นเลข 3 นะครับ เลข 3 เลข3เลข7เลข7เลข1นะครับ
โอ้จ้ะพระอาจารย์ให้หลานมาถ่ายอยู่อั่นถ่ายอยู่พระอาจารย์
ผมเห็นเป็นที่ครับนี่แต่ว่า
บ่ได้เฮ็ดหยัง
ท่านผู้ชมที่เห็นเป็นจังไดก็
ขายเองซื่อจ้ะ
พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อก็เป็นในโอ่งน้ำมนต์ของพระอาจารย์นะครับ อยู่ที่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะครับ สำหรับผมก็ว่ามันเป็น7 7 1นะครับตัวนี้เป็น3หรือว่า3 7 7 1นี่แหละครับ หรือตัวนี้ตัว3นี่ มันติดกับตัวนี้ที่เป็นตัวใดครับเนี่ย พิจารณาญาติมานะครับเด้อในโอ่งน้ำมนต์ของอาจารย์ก็เป็นสิละครับนี่ เมื่อเช้านี้มาจังหันเพิ่นก็บอกว่าไปเบิ่งเอายึดโยก โอ่งน้ำมนต์นะครับ ครับก็เป็นจังซี่ละครับนี่ผมก็คิดว่าเป็น ครับ คือเห็นนี่แหละครับ แต่ว่าชัดๆนี่คือ71นะครับ ตัวนี้พอชัดนะครับนี่3 3ยังครับ ตัวชัดที่สุดคือ3 7 1นะครับเท่าที่เห็นเท่าที่ เป็นนะครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับนี่หรือ FC ท่านใดที่เห็นเป็นอย่างไรนะครับ ก็เบิ่งนะครับเด้อผมถ่ายเห็นนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับนี่ ครับ ครับก็หวังว่าคงสิ ได้เห็นได้ชมนะครับ ในโอ่งน้ำมนต์ของพระอาจารย์นะครับ ที่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะครับ เวียนมาข้างนี้นะครับก็คงสิเป็นเลข7กับเลข1นะครับ เลข7เลข1นะครับ ครับ ตัวข้างทางนี้นะครับ ก็คงที่เป็นเลข3นะครับ ครับหรือ FC ท่านใดที่เขียนเป็นอะไรก็ พิจารณาญาณมือครับเด้อก็ โอ่งน้ำมนต์ของอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดแล้วล่ะ ก็เพิ่นบอกอยู่เมื่อเช้านี้ว่าให้มาเบิ่งมาเห็นนะครับ
โอ้ยหลาน
ก็เป็นลักษณะนี้นะครับนี่ ครับก็เป็นแล้วที่นะครับนี่ที่เป็นตัวใดก็พิจารณาญาณนะครับเด้อ นะครับแต่ละคนอาจสิเห็นบ่คือกันนะครับ สำหรับผมนะครับที่จับจุดใดก็ว่ามันเป็นเลข3เลข7เลข1นะครับ หรือ FC ท่านใดที่มองเห็นเป็นอย่างไรก็ พิจารณาญาณไปนะครับเด้อ พระอาจารย์มันก็บอกตั้งแต่เช้านี่แหละว่าให้มาเบิ่งใน อ่างในองค์นะครับ ก็บ่ได้มานะครับ ตอนกลับเข้าบ้านแล้วก็สวยแล้วก็ได้มานี่ครับเพอก็มีภารกิจหลายอย่างนะครับ <coughs> ก็คงเสียแล้วนะครับ เลข7เลข1ตัวนี้อยู่ไกลๆนี่ก็เป็นเลข3นะครับที่ผมเห็นนะครับ ตัวมุนๆยักษ์ๆทั้งใต้นี่ก็ตัวติดกันนี่ก็ บ่ฮู้กันตีบ่ออกเลยนะครับว่ามันเป็นเลขหยังนะครับ ครับ ครับก็คือเห็นนี่แหละครับ ก็หวังว่า FC ทุกท่านคงสิได้เห็นได้ฟังได้เห็นได้ชมแล้วนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับนี่ ครับ ก็เวียนมาหลายครั้งนะครับ เลข3ตัวนี้ก็สิชัดขึ้นอีกนะครับ ตัวติดตั้งแต่นี่ก็ บ่รู้จักนะครับ ครับเวียนมาทางนี้นะครับ ตัวงอๆนี่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเป็นตัว V นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ครับ ครับตัวทางนี้ก็คิดว่าไม่เป็นเลข7นะครับเลข7ชัดเจนนะครับ หวังว่าคงสิได้เห็น นะครับ ครับก็หวังว่าคงเห็นแล้วนะครับ ครับให้พิจารณาญาณเบิ่งนะครับ เลขใน โอ่งน้ำมนต์ของพระอาจารย์นะครับ ครับ อันผมก็สรุป ให้ในท้ายๆคลิปนะครับ ครับผมเองขอสรุปในท้ายคลิปนี้นะครับในโอ่งน้ำมนต์ของพระอาจารย์วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะครับ ก็มีเลขปริศนานะครับ งวดวันที่16มิถุนายน66นะครับ ก็ ที่กับผมเห็นนะครับสรุปลงกับว่ามันเป็นจังซี่นะครับหรือ FC ที่เห็นจังไดนี่ก็ พิจารณาญาณนะครับเด้อ โอ่งน้ำมนต์พระอาจารย์ วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะครับ มีเลขปริศนา นะครับงวดวันที่16มิถุนายน66นะครับ ผมเห็นผมว่าเป็นตัวนี้นะครับผมก็ สรุปคลิปลงมาก็เป็นจังซี่นะครับ 371นะครับเท่าที่เห็นนะครับ อันนี้ก็ ให้พิจารณาญาติมือนะครับเด้อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ ที่ผม ได้ ไปเห็นไปซองนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับนี่ ก็หวังว่าคงสี FC คงสีได้เห็น ได้ส้มแล้วนะครับก็ ในท้ายที่สุดนี่ก็ขอให้ FC ทุกๆท่านนะครับ จงมีโชคมีลาภกับ เลข โอ่งน้ำมนต์ของพระอาจารย์วัดหนองเวียงม่วงนะครับ ที่เป็นเลขปริศนานี่ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน66นี่ก็ขอให้ทุกท่านจงมีโชคมีลาภนะครับโชคดีทุกท่านนะครับ สำหรับ ผมคลิปนี้ก็ยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ